สวัสดีค่ะ นึกเรื่องที่จะเล่าให้ฟังไม่ออก ก็เดินผ่านมาทิวลิป สีสดดี กลีบจะไม่สวยปีนี้ทิวลิปกลีบไม่สวยนะคะ ถึงไม่สวยแต่ว่าสียังสดอยู่ ก็เลยเก็บภาพมาฝาก นึกเรื่องที่จะเล่าไม่ออกเลยค่ะวันนี้ มองทิวลิปแล้ว อ้อนึกออกแล้วค่ะ เมื่อสมัยที่เรียนอยู่รามคำแหง พักอยู่หอพักนะคะ เพราะว่าเป็นเด็กต่างจังหวัด จบมศ.5 มาจากโรงเรียนสุรนารีวิทยาที่โคราชค่ะ ช่วงนั้นเอ็นไม่ติด แต่ว่าก็ไม่เสียใจนะคะ เพราะว่ามุ่งที่จะมาเรียนที่รามคำแหงอยู่แล้วค่ะ เพราะไม่รู้ว่าหนีไม่พ้นวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ เป็นนักเรียนนั้นวิชาคณิตศาสตร์นั้นได้ศูนย์มาตลอด จนกระทั่งเขาเปลี่ยนจากที่แสดงวิธีทำมาเป็นปรนัย ข้อสอบปรนัยก็คือมีช้อยให้เลือกกขคงนั่นนะคะ คะแนนสอบเปลี่ยนจากศูนย์มาเป็น1คะแนนบ้าง ครึ่งคะแนนบ้างนะคะ เป็นคนที่ไม่เข้าใจเกี่ยวกับเลขจริงๆ แต่ทุกวันนี้ค่ะ ทุกวันนี้เข้าใจเลขนะคะ มันเกี่ยวพัน มันสำคัญ มันสัมพันธ์กับการอธิบายเหมือนกันนะคะ พอมาเรียนที่รามอยู่หอพัก ย้ายหอพัก 4 หนน่ะ ครั้งแรกไปอยู่หอพักหลังรามคำแหง ตรงทางเข้าหมู่บ้านเสรี เมื่อก่อนเนี่ยบ้านจัดสรรค่ะ มีอยู่ไม่กี่บริษัทนะคะ บ้านจัดสรรน่ะ เข้าไปทางเข้าหมู่บ้านเสรี เข้าไปหลังรามค่ะ ก็จะมีหอพัก แล้วตรงหน้าหอพักนั้นก็จะมีถนนไปโรงงานเพชรค่ะ เขาบอกว่าเจียระไนเพชรนะคะ แต่ชื่อหอพักคง ชื่อเจ้าของหอพักคงเอ่ยให้ฟังไม่ได้ เพราะว่ามันผิดกฎของ YouTube แน่ๆเลย ถ้าเอ่ยชื่อบริษัทนั้นนะคะ พออยู่หอพักนั้น อ๋อไม่ใช่ค่ะ ไม่ได้เกิดเหตุที่หอพักนั้น คราวนี้ย้ายมาอยู่หน้ารามคำแหง มาอยู่หอพักหน้าราม ก็ไปรู้จักเพื่อน คืออยู่หอพักก็จะมีเพื่อนค่ะ ฟังออกหมดนะ ภาษาเหนือ ภาษาใต้ค่ะ ฟังออกหมดเลย ปีแรกนั้นฟังไม่รู้เรื่องเลย ต่อมาเนี่ยมันจะฟังออกค่ะ ภาษาใต้ ภาษาเหนือ ฟังออก ทุกวันนี้ก็ยังฟังออกอยู่นะคะ ก็มีเพื่อนคนนึงเขาเป็นคนมหาชัย วันนั้นเขาก็เลยบอกว่า จะพาไปประกวด ธิดาทิวลิปดำ <laughs> พอเห็นดอกทิวลิปแล้วนึกออกค่ะ จะพาไปประกวดธิดาทิวลิปดำเขาบอกอย่างนี้นะคะ เลยบอก คนมันเป็นธรรมดาของหญิงสาวนะคะ ตอนนั้นอายุประมาณ อยู่ปี2เรียนอยู่รามคำแหงปี2อายุประมาณเดี๋ยวกันนะคะ ความจำเสื่อมอีกแล้ว น่าจะประมาณ10 19 20 18 19 20นี่แหละค่ะ แต่ในที่สุด คนนั้น เขาไม่พาไปประกวดค่ะ เขาไม่ได้พาไปประกวดแล้วมีอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับทิวลิป พูดแค่ทิวลิปดีกว่าเพราะเดี๋ยวมันจะเตลิด คลิปมันจะยาวไปค่ะ พอเห็นทิวลิปแล้วนึกออกเลยวันนั้นน่ะเขาจะพาเขาชวนไปประกวด ธิดาทิวลิปดำ <laughs> เฮ้ยเมื่อกี้ทิวลิปก็สวยนะ บางดอกกลีบเขายังไม่มีตำหนิค่ะยังสวยอยู่เนี่ยกลีบอันนี้ก็ยังสวยอยู่ ปีที่แล้วอะทิวลิปสวยสวย สวยทุกปีค่ะมีปีเนี้ย ปีนี้ไม่สวย เดินวกอีกแล้วนะ วก กลับไปกลับมาโหดูกลีบค่ะกลีบร่วงแล้วกลีบทิวลิปนี่กินได้นะคะ กินได้เคยลองกินแล้วแต่มันคันคอ ฝนจะไล่มาอีกแล้วดีนะที่ไม่มีเสียงดนตรี บางครั้งเนี่ยคนที่เขาขับรถแล้วก็ที่เดินวิ่งออกกำลังกายค่ะเปิดเพลงด้วย วันนี้ก็เล่าให้ฟัง <laughs> เกี่ยวกับทิวลิปอุ้ยดูดอกเนี้ย ดอกนี้สวยจังเลย สวยมากเลยค่ะ สวยจัง นั่นน่ะ เดินไปไหนก็จะมีแต่ทิวลิปทุกวันเนี้ย มีดอกไม้สารพัดอย่าง แต่ต้องมาดูโอ๊ยเขาไม่ได้มีตำหนิหรอก เขาเป็นลาย ของเขาเองค่ะ นั่นน่ะเห็นไหม จะเป็นกลีบด่างๆค่ะ อันนี้ก็เหมือนกัน กลีบเขาด่างเองเขาไม่ได้ว่าเป็นมีตำหนิอุ้ย คนแก่ตาไม่ดี <laughs> ตาไม่ดี ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งขอบคุณมากๆนะคะ ไว้พบกันใหม่สวัสดีค่ะ